สวัสดีทุกคน แหมวันนี้นะโป๊ดผิดหวังอีกแล้วอ่ะโป๊ดตั้งใจว่าจะเอาโดรนออกมาบินให้คุณดูหลังคาบ้าน <laughs> วันนี้ก็ไม่ได้บินอีกเหมือนเดิมนะคะเพราะก็เลยยังบินไม่เก่งสักที ฟ้าครึ้มทำท่าฝนจะตกอ่ะ ฝนทำท่าจะตก หรือทำท่าฝนจะตก ภาษาไทยโบทชักจะพัง มาคุยกันเล็กน้อยละกันนะ ก่อนที่โป๊ดจะต้องเผ่นเข้าบ้านนะ แล้วก็ก่อนที่ฝนจะมานะคะโป๊ดดู YouTube ของ แม่หนูปากแดง เขาเป็นคนรวยนะ แล้วก็มีคุณเล็กทำบ้านขายเป็นเศรษฐีพันล้านนะ แล้วก็ มีคุณมูน่า แล้วก็ลูกสาวลูกสะใภ้ที่อยู่ดูไบ แล้วก็ยังมีอื่นๆ อย่างคุณฟลุกฟลุกคุณนาตาลีอย่างเงี้ย เขาก็เป็นคนมี เงินมีสมบัติ มีฐานะรวยอ่ะ ทุกคนเรียกว่ารวย ทำให้โบ๊ทมานึกถึงความรวยเนี่ยนะ เออ แต่ละคนน่ะ มองยังไงถึงเรียกว่าเขารวย คือถ้าเราเห็นทรัพย์สินเขาเยอะ เขามีเงินทองเยอะๆ เออ อันนี้รวย เพราะมูลค่าของความรวยเนี่ยก็ต้องเป็นลักษณะว่า สองร้อยล้าน ร้อยล้าน แปดล้าน อันนี้ที่ที่ฟังแม่หนูปากแดงเขาคุยนะ เรื่องค่าแต่งงาน เรื่องค่าบ้านนะ อันนี้คือจำนวนเงิน แล้วก็อย่าง ราย อ่า รายการ สิ่งของที่ต้องซื้อมาใช้ในชีวิตตัวเองต่างๆอย่างเงี้ยนะ รถยนต์ บ้านและอื่นๆ ก็เลยนึกถึงว่าคนที่เขารวยที่เราทั่วๆไปเนี่ยเห็นแล้วก็บอกว่าเขารวยเนี่ยเขารวย จากทรัพย์สินที่เราเห็น หรือเขารวยทั้งมีทรัพย์สินด้วย มีตัวเงินด้วย หรือเขารวย รวยอะไร คือรวย จำนวนตัวเลข แต่ว่าไม่มีเงินตัวเงินจริงๆ แต่จำนวนตัวเลขที่ตีราคาขึ้นมาเนี่ย ในนั้นเนี่ย เป็นจำนวนหนี้สินด้วยหรือเปล่า อันนี้โบ๊ทคิดของโบ๊ทเองนะ แล้วก็คิดต่อไปว่า ก็คงจะมีทุกแบบเลยอะนะ สำหรับโบ๊ทแล้วนะโบ๊ทมองว่าคนหลายๆคนน่ะ เขารวยตัวเงิน คือมีเงินเลย มีเงินจับจ่ายใช้สอยตามจำนวนจริงๆเลยอ่ะ ไม่รู้กี่ล้านก็ว่ากันไปอ่ะ แล้วเขาก็ใช้ชีวิตแบบไม่รวย ใช้ข้าวของที่ราคา ไม่แพงมากนัก ก็ไม่ได้แพงโด แล้วก็ไม่ได้ถูกต่ำมากนัก แต่หลายๆคนเขาก็อาจจะใช้แบบนั้นก็ได้ แล้วเขาก็อยู่บ้านแบบหลังเล็กๆ แล้วก็ราคาไม่ได้แพงเยอะเอ้ยมันก็มีหลากหลายเลยนะ เออ มันก็ทำให้โบ๊ทคิดเหมือนกันนะ ใครที่มองคนรวยแบบไหนยังไง ในความคิดของคุณคุณลองมาเล่าให้โบ๊ทฟังหน่อยเออมันน่าคิดนะเฮ้ยฟังไปฟังมาดูไปดูมานี่มันก็มีหลายๆอย่างที่ทำให้เราได้นึกได้คิดได้เหมือนกันนะเอ๊ะมันเป็นยังไงส่วนคนจนเนี่ยสำหรับป้าโอ๊ตนะจะบอกว่าป้าโอ๊ตอะจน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 เพราะป้าโอ๊ตไม่มีอะไรเลยทุกสิ่งอย่างที่มีเนี่ยนะอาศัยสามีและคนอื่นคนรอบข้างถ้าด้วยตัวเองแล้วอะไม่มีอะไรเลยจนมากนะคะไปแหละสามนาทีกว่าๆเองจะคุยนานกว่านี้ไม่สามารถแล้วเพราะฝนลงแล้วนะคะทุกคนขอให้มีความสุขนะบ๊ายบาย มาคุยกันเป็น มุมมองที่เอาสิ่งรอบข้างที่เราดูเราเห็นนะเออเอามานึกดูก็เอาไปวิเคราะห์แตกความคิดเนื้อหาอะไรได้อีกเยอะเลยนะเนี่ยนะบาย สวัสดีค่ะ บาย